ไอเดียผักใกล้จะหมดแล้วลูกเข้าไปในบ้านเอาผักให้แม่หน่อยจ้ะ
แม่ไม่เห็นหรือไงว่าหนูจัดร้านอยู่เนี่ยแม่ก็ไปเอาเองสิ
เดี๋ยวไม่ทันลูกค้าเขาจะมาออเดอร์แล้วลูก
งั้นเอามานี่เลยแม่เดี๋ยวหนูทำออเดอร์เองแล้วแม่ไปเอาผัก
ยิ่งโตยิ่งใช้ยากนะ สี่กล่องนะจ๊ะ
รู้แล้วน่า บอกครั้งเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
น้องสาคูปากหม้อสี่กล่องได้หรือยังจ๊ะ
อ๋อ นี่จ้ะ
เอ้ยช้อนละจ๊ะยังไม่ได้ช้อนเลย
โอ้ ช้อนมันก็อยู่ในกล่องนี่ไงทำไมไม่ดูก่อนถามล่ะ
แล้วนี่ แม่ค้าหายไปไหนละจ๊ะ
แล้วจะถามหาทำไมล่ะ
โอ้ เปล่าจ้ะปกติฉันมาซื้อกับแม่ค้าวันนี้ฉันไม่เห็นก็เลยแปลกใจนะจ๊ะ
เฮ้ยจะมาแปลกจงแปลกใจอะไรใครขายมันก็เหมือนกันนั่นแหละยังไงลูกค้าก็ได้กินอยู่แล้ว
นี่จ้ะร้อยหนึ่ง ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ฉันก็ไม่ทอนหรอกเพราะฉันไม่มีเงินสดสักบาทถ้าจะเอาตังทอนอ่ะต้องรอแม่ฉันกลับมานู่น สาคูไหมจ้าสาคูรู้ใจยี่สิบบาทจ้า
ป้าจ๊ะฉันเอาสาคูสองกล่องจ้ะ
ปากหม้อด้วยไหมจ๊ะ
แม่จะไปถามลูกค้าเขาทำไมเนี่ยถ้าเขาอยากซื้อเขาก็หยิบเองนั่นแหละ
งั้นเอาปากหม้อด้วยจ้ะ
จ้ะ
เอ่อป้าเห็นป้าบอกว่าไปหาหมอมาปวดท้องอาการดีขึ้นหรือยังจ๊ะ
อาการดีขึ้นแล้วจ้ะ
เฮ้ย ไปหาหมอมาแล้วยาก็ไม่ยอมกินไม่รู้จะไปหาหมอมาทำไม เอ้าก็ฉันพูดความจริงนี่แม่
ถ้าอยากหายเนี่ยก็ต้องกินยานะจ๊ะป้า
ขอบใจจ้ะ
แม่ ถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยทำตัวอย่างกับเป็นลูกสาวอีกคนนึงเลยนี่จ๊ะ
ไอเดียเงียบบ้างก็ได้นะลูก
น่าเบื่อแม่ขายไปเองเลยแล้วกัน
ป้าขอโทษด้วยนะจ๊ะ ลูกป้าต่อปากต่อคำเถียงคำไม่ตกฟากเลย ป้าก็กลัวลูกค้าจะโกรธเอา
ป้าก็ห้ามปรามลูกป้าหน่อยก็ดีนะจ๊ะเดี๋ยวป้าจะเสียลูกค้าอย่างที่ป้าพูดไว้จริงๆ นี่จ้ะ
จ้ะ สามกล่องทอนสี่สิบนะจ๊ะ ขอบใจจ้า ไอเดีย ไอเดีย
มีอะไรอะแม่
ทำไมค้างผ้าไว้ในเครื่องซักผ้าประจำเลยลูก
แม่เห็นแม่ก็ตากให้ฉันสิ
แล้วตากผ้าให้แม่หน่อยจะเป็นอะไรไป
ก็ในเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็มีผ้าแม่อยู่เหมือนกันแม่ก็ตากของแม่เองเลย เอาไปให้แต่ฉันทำอยู่ได้
ไอเดีย โตแล้วตากให้แม่หน่อยสิ
โอ๊ยไม่เอาอ่ะแม่แม่ก็ตากเองจะเป็นอะไรไป
ไอเดียก็ตากให้แม่หน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะแม่ก็ตากเองสิ
ตากให้แม่หน่อยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลูก
ก็แม่ก็ตากเองก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยตากให้หน่อย
นี่เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะต่อปากต่อคำละเก่งนักเชียว
แม่หนูไม่ได้ต่อปากต่อคำนะหนูก็แค่พูดความจริงแต่พอพูดไปแล้วอ่ะแม่ก็หาว่าหนูเถียงอีก เฮ้ยน่าเบื่อเป็นวัยทองหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่คุยกับแม่แล้ว สาคูรู้ใจจ้าสดๆใหม่ๆเลยจ้า
นี่มัน แม่ค้านี่ใช่แม่ค้าต่อปากต่อคำหรือเปล่าเนี่ยที่ในโซเชียลที่กำลังดังๆอ่ะใช่ไหม ผมนี่เป็น เอฟ ซี ตัวยงคุณเลยนะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
แม่
นะครับผมอยากรู้ว่ามันจะมันขนาดไหนอ่ะ นะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ผมขอร้อง
มาซื้อของหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าครับผมมาขอลายเซ็น ผมเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับคุณป้า
ขอโทษจ้ะ วันนี้ลูกป้าคงไม่สะดวกอะวันหลังค่อยมาใหม่นะจ๊ะ
โหเสียดายจังเลยครับ งั้นเดี๋ยวไว้ผมมาใหม่ก็ได้ครับ
จ้ะขอโทษด้วยพอดีวันนี้เราขายของอยู่นะ
เออ ครับ
ไอเดีย ดูท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยลูก
แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะฉันไปดังตอนไหนเนี่ย ฉันไม่อยากดังแบบผิดๆเลยอะแม่ช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะ
ดังแบบนี้มันไม่ดีเลยนะลูก สังคมหรือคนอื่นเขาจะมองหนูไม่ดีเอา หนูเองอาจจะใช้ชีวิตลำบากนะแม่เตือนแล้วหนูก็ไม่ฟัง
ป้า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  ป้าดูสิจ๊ะเนี่ย
โอ๊ยไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อออกไปไกลๆเลยไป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 ฉันไม่ขายให้แกหรอกไปเลย
นี่มันไอเดียนี่
เขาอะบอกกันว่าลูกแม่ค้าสาคูร้านเนี้ยต่อปากต่อคำฝีปากจัดจ้านลือกันไปทั่วโซเชียลแล้ว
เฮ้ยแม่หนูจะทำยังไงดีอ่ะหนูไม่อยากดังในทางที่ผิดแบบนั้น กลับไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้แล้วด้วย
ยังไม่สายนะลูก หนูก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ อย่าเถียงลูกค้า อย่าต่อปากต่อคำแม่ คิดก่อนพูดทำได้ไหม
จ้ะ ฉันต้องขอโทษพี่สาวด้วยนะจ๊ะ ที่พูดออกไปแบบนั้น
จ้ะแล้วฉันก็ขอนิดนึงนะ เวลาจะทำอะไรอ่ะให้คิดแล้วค่อยพูดไม่ใช่พูดแล้วค่อยมาคิดผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ไงล่ะ ฉันก็มาเตือนได้เท่านี้แหละถือว่าฉันเตือนแล้วนะไปแล้วกัน
ปรับปรุงตัวเสียใหม่นะลูก มันยังไม่สายเกินไป หนูก็ต้องมีเหตุมีผล คิดก่อนพูดอย่างที่คุณลูกค้าเมื่อกี้เขาบอกนะลูก
จ้ะแม่เข้าใจแล้วจ้ะ
คิดได้ก็ดีละ ไปเอาผักให้แม่ละกันจ้ะ
ได้จ้ะแม่ ไปเอาผัก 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 ไปเอาผัก
หวังว่าจะคิดได้นะไอเดีย สาคูรู้ใจยี่สิบบาทจ้า สาคูรู้ใจยี่สิบบาทจ้า
แม่อะไรของเขาเนี่ย
ไอเดีย หนูดังแบบนี้ไม่ดีเลยนะลูก มันจะมีผลเสียกับตัวเอง เวลาไปไหนอะชิว เวลาไปไหนอะหนูจะใช้ชีวิตแบบลำบากนะลูก